วันนี้เราจะมาอธิบายการใช้งานของรถรุ่น Xpander GT สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเหมือนกันเลยก็คือกุญแจจะให้มาเป็นกุญแจอัจฉริยะทั้ง สอง ดอกนี้นะครับ พอเอากุญแจเข้ามาในรถปุ๊บเราสามารถเหยียบเบรกแล้วจิ้มปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ อพอสตาร์ทแล้วนะครับ ระบบต่างๆก็จะเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันไปเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวจอนี่มีโลโก้ Mitsubishi ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะ จนกว่าตัวคำว่ายอมรับจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวแอร์นะครับนี่ถ้าเปิดเข้ามาแล้วถ้าต้องการ max สุดเหมือนกันเลยกด Max Cool Max Cool เนี่ยจะเพิ่มความ แรงของพัดลมที่สูงสุด และความเย็นของพัดลมที่สูงสุดนะครับ ช่วงร้อนๆเราก็เปิดแบบนี้เลยก่อนก็ได้ แล้วเราสามารถปรับลดลงได้นะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนี้จะเป็นตัวปรับความแรงพัดลมนี่ ลดลงได้ เช่นกันกับตัวฝั่งขวานะครับ จะเป็นตัวปรับความเย็นนะครับ ซึ่งของฝั่งขวานี่มีทั้งเย็น แล้วก็ถ้าไปทางสีแดงข้างบนนี่ฮอตก็คือในเรื่องของความร้อนได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัว front ตัว front นี่คือตัว ลมจะออกทางช่องไล่ฝ้าหน้านะครับ ที่อยู่แถวคอนโซลด้านหน้า เพื่อช่วยลดฝ้าด้านหน้านะครับ จะใช้อุณหภูมิภายนอกนะครับ มาช่วยลดลดฝ้าด้านหน้าตรงนี้เลย ถ้ากดตรงนี้นะ ส่วนไอ้ตัว rear อันนี้คือไล่ฝ้าหลัง ด้านหลังจะมีเส้นไล่ฝ้าอยู่นะครับ ถ้ากดตัวไฟส้มตรงนี้ติดปุ๊บ เส้นไล่ฝ้าหลังจะมีการเพิ่มความร้อนของตัวเส้นไล่ฝ้าขึ้น ใช้ตัวความร้อนนั่นแหละครับ ในการไล่ฝ้า ฉะนั้น ถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับ ตัวนี้กระจกด้านหลังจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่แนะนำให้เปิดค้างนะ อันนี้ควรถ้าไม่ใช้ควรต้องปิดไว้นะครับ Max Cool อย่างที่เราเปิดตอนแรกเลยนะ ก็คือ max ความเย็นสูงสุดนะครับ โหมดอันนี้ไว้ปรับทิศทางลมออกนะ จะมีตั้งแต่ตัว หนึ่ง เป่าตัวตามรูปนี้ อันนี้ออก สอง ลูกศรก็คือมีทั้งเป่าตัวและเป่าเป่าขานะครับ อันนี้คือเป่าขาอย่างเดียว อันนี้คืออ่ามีออกที่ขาและช่องไล่ฝ้าหน้าให้นะครับ นี่อันนี้เป่าตัวเฉยๆซึ่งส่วนใหญ่เราคงใช้อันนี้แหละเป็นหลักเลย เอ ซี ตัวนี้นะครับก็คือตัวเปิดปิด Compressor Air Air จะเย็นไม่เย็นอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ ถ้า Compressor Air ทำงาน เอ ซี จะขึ้นที่หน้าปัดแบบนี้ แต่ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บอ่าทีนึงเห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ทำงานแล้ว อันเนี้ย ลมที่ออกมาจะไม่มีความเย็นนะครับ อ่าแบบว่าเหมือนพัดลมเลย อันนี้ต้องติดด้วยความเย็นถึงจะมี ส่วนอันนี้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าไฟส้มติดตัวนี้ รถเราจะปิดช่องไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถได้นะครับ แต่ถ้าเรากดปิดไฟส้มนี้ อันนี้มันจะเปิดช่องให้อากาศข้างนอกเข้ามาได้ ฉะนั้นอันนี้ก็ควรต้องติดเหมือนกันนะครับ ส่วน off ก็คือปิดแอร์นะครับ นี่ก็กดปิดได้เลย เวลาเปิดเมื่อกี้เราเปิดที่ Max Cool เนาะ สามารถเปิดได้ที่ก็คือเปิดที่ความแรงพัดลม แบบนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ เหมือนกันเลยอ่ะต่อไปเรามาดูที่จอกันบ้าง เริ่มทำงานแล้วนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้ภาษาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เนาะแต่นี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เรากดที่ยอมรับได้เลยสำหรับการยอมรับหน้าจอก็จะขึ้นหน้าต่างๆ มา มีทั้งวันที่เวลานาฬิกาด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็คืออะไรที่เล่นอยู่บ้างนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เล่นอะไรเนาะ แล้วก็มีฟังก์ชันหลักๆ ให้พวก Apple CarPlay Android Auto เอ็ม เอ็ม Link และวิทยุนะครับ ซึ่งเราสามารถกดนี่แหล่งข้อมูลเข้ามาดูฟังก์ชันหลักอื่นๆ ได้อีก มีทั้ง ยู เอส บี นะครับ ก็คือเอาสามารถเอาแฟลชไดรฟ์นะเสียบที่ช่องจะมีจุดรับอยู่นะครับ ด้านล่างนะ ก็สามารถเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังผ่านแฟลชไดรฟ์ได้ หรือต่อ iPod ก็ได้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ ตัวนี้เราสามารถเชื่อมบลูทูธได้ อ่าอันนี้ที่มันเป็นแบบนี้เพราะเราเชื่อมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เสียง เสียงบลูทูธอันนี้ก็คือในกรณีพวกเล่นไฟล์ในโทรศัพท์นะครับ ให้มีเสียงออก เช่นอาจจะเปิด YouTube แล้วต้องการให้เสียงออกที่ลำโพง เปิด Spotify นะครับ เสียงลำโพงเราเล่นที่ตัวนี้เลย ส่วนปิด เอ วี อันนี้เป็นปิดเสียงเนาะ Apple CarPlay Android Auto เอ็ม เอ็ม Link และวิทยุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานต่างๆกัน สำหรับการใช้งานนะครับ พวกนี้ถ้าเป็นการใช้งานบลูทูธไม่ยาก แค่เปิดบลูทูธก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวลอง test กันเลยนะ หนึ่งเข้าระบบโทรศัพท์นะ แล้วเข้าหน้าบลูทูธนะครับ เสร็จแล้ว นี่ตัวนี้เหมือนกัน เราต้องกดที่รูปเฟืองก่อนนะ เฟืองปุ๊บ เรามาดูการเชื่อมต่อนิดนึง นี่แล้วก็นั่งดูเลย กดเข้าที่บลูทูธ เห็นไหมครับ นี่ดูว่าบลูทูธก็เปิดยังนะ ต้องเปิดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ชื่ออุปกรณ์ตัวนี้ตอนนี้ของรุ่นนี้ก็เป็น Mitsubishi Motor ดี เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็มาดูกัน นี่เราเปิดหน้าบลูทูธของโทรศัพท์เราเห็นไหมครับ มีขึ้นแล้ว กดตัวนี้เชื่อมต่อ เขาก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะเลือกเป็นโทรศัพท์หนึ่งโทรศัพท์สองเป็นเสียงบลูทูธหรือ เอ็ม Link นะครับ เราก็เลือกเลยอ่ะมีโทรศัพท์หนึ่งนะ มีบลูทูธแล้วก็ เอ็ม เอ็ม Link แล้วกดใช่ แล้วกด pair แค่นี้เลยแล้วก็อ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องของ Apple CarPlay บ้างนะครับ Apple CarPlay ต้องใช้การเสียบสายนะครับ หนึ่งก็คือต้องมีสาย Data นะข้อมูล ด้านหนึ่งเสียบกับโทรศัพท์ อีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบกับช่องแต่ต้องเป็นช่องบนนะ อ่าเขาจะขึ้นในโทรศัพท์ถ้าเป็น iPhone นี่ง่ายเลย จะขึ้น Apple CarPlay ขึ้นมาแบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับ อนุญาต นี่เห็นไหมครับ Apple CarPlay ก็จะขึ้นมาให้เล่นกันง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยมีสไลด์หน้าว่าแอปอะไรบ้างที่เล่นได้นะครับ ถ้ามี Google Map จริงๆก็ได้ด้วยนะ แต่เครื่องนี้ยังไม่ได้ลง Google Map ไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ เอ็ม เอ็ม Link ตัว เอ็ม เอ็ม Link นะครับ ต้องบอกนิดนึงขั้นตอนแรกเราต้องโหลดแอปพลิเคชัน ชื่อ เอ็ม เอ็ม Link นะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนเลย นี่นะครับ มี M Link ตัวนี้ก่อนนะ พอโหลดเสร็จนะครับ เรากดเข้าไปตอนแรกต้องเชื่อมก่อนนิดนึงนะครับ บอกก่อน มีการเชื่อมบลูทูธการเรียบร้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วมาเปิด เอ็ม เอ็ม Link นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับ เสร็จแล้วกด Broadcast Start Broadcast ตัวนี้ รอ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นะครับ ด้านบนจะขึ้นสีแดงๆเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นสีแดงไปต้องเข้า M-Link ด้วยตรงนี้เดี๋ยวเสียบใหม่นะครับ อ่านะครับ ก็จะขึ้นหน้าแมนนี้เลยนะครับ นี่ขึ้นยอมรับนะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยตอนนี้สะท้อนหน้าจอภาพขึ้นจอได้เลยนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับ เนี่ยได้เลยนะครับ สะดวกมากอ่ะ นี่นะครับแอปที่เราตัดอยู่ก็ดูได้ด้วย เนี่ยดูได้หมดเลยนะครับ สะดวกมาก นี่โอ้ นะครับการใช้งานง่ายมาก สำหรับจอตัวนี้ นอกจากนี้ฟังก์ชันก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆในหน้าจอให้อีกนะครับ อย่างปุ่มด้านล่างนี้ก็จะมีตั้งแต่เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ มีให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ที่อันที่สามเนี่ยจริงๆเหมือนแฟลชไดรฟ์เนาะแต่จริงๆคือกล้องนะครับ ถ้ากดเข้าไปเห็นไหมภาพของกล้องหลังขึ้นจอได้เลย โดยไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยหลังก็ได้นะครับเนี่ย กดอีกทีภาพก็กลับมา แค่นี้เลยนะครับ กด home นี้เป็นหน้าหลักอยู่แล้วเนาะ แล้ว home อันนี้ใช้ได้อย่างคือการปิดนะครับ ปิดหน้าจอกดค้างเลย เรียบร้อย ปิดหน้าจอแล้วนะครับ กดอีกทีก็เปิดแค่นี้เลย แล้วตัวนี้สามารถตั้งค่าเสียงได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปที่อ่ารูปไฟล์ดนตรีตัวนี้ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง นี่จะมีทั้งกราฟิก Equalizer นะครับ fader นะครับ balance ของเสียงนะครับ มีเอฟเฟกต์เสียง มีควบคุมโซนของเสียงด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ นี่ สุดยอด แล้วก็จะมีตัวเฟือง ตัวเฟืองเนี่ยจะมีตั้งค่าต่างๆ เช่นระบบการเชื่อมต่อ แล้วก็เสียงด้วยเห็นไหมครับ โอ้โห ไมโครโฟนตัวนี้จะใช้เชื่อมเชื่อมคู่กับตัว Apple CarPlay Android Auto ในการสั่งการเสียงเท่านั้นเองนะครับ การใช้ Siri อะไว้ง่าย แล้วก็หน้าปัดที่พวงมาลัยนี่ครับมี multifunction ด้วยที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยรับสายวางสายที่พวงมาลัยตัวนี้มีให้หมดเลย แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยสะดวกสบายจริงๆ นะครับสำหรับวิทยุจะบอกนิดนึงนะวิทยุเผื่อบางคนอาจจะฟังวิทยุ
ไปสางป่าอะไรเนี่ยก็อีกประมาณ
วิทยุนะครับเราก็สามารถเลือกได้จะมี เอฟ เอ็ม เนาะ เอฟ เอ็ม เปลี่ยนคลื่นความถี่กดซ้ายขวาตัวนี้นะครับส่วนที่เราจะต้องการเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็ม สอง หรือ เอ เอ็ม เรากดที่คลื่นความถี่ตรงนี้ เปลี่ยนได้นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องของเกียร์กันบ้างนะครับสำหรับเกียร์ตัวใหม่นี้จะมาเป็นเกียร์ของ ซี วี ที นี่นะครับก็จะมี ปุ่มนะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์ด้านหน้านะส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับในการใช้โหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวมาไล่กันนะเกียร์ไม่ยากหลักๆจริงๆก็จะมี P นี่เหมือนปกติเลยทุกครั้งที่จอดหรือดับเครื่องเกียร์ต้องไว้ตำแหน่ง P นี้เท่านั้นนะครับถ้าเลื่อนเกียร์ต่อมา ต้องเหยียบเบรกด้วยนะปุ๊บเห็นไหมครับ นี่เกียร์ R ถอยหลังนะครับพอเกียร์ถอยหลังปุ๊บอีกอย่างนี้ที่ทำงานคือกล้องรอบไอ้กล้องกล้องถอยหลัง จะขึ้นมาให้เลยนะครับต่อไปก็คือเกียร์ N อันนี้เกียร์ว่างเนาะ ตัว D เนี่ยจะเป็นเดินหน้าอย่างที่บอกครับถ้าอยู่ D แล้วขับปกติก็ใช้ D เฉยๆได้แต่ถ้าต้องการเร่งแซงเราสามารถกดที่ปุ่มด้านข้าง หน้าปัดเราจะขึ้นจาก D เป็น ดี เอส ทันทีเลยนะครับเพื่อเพิ่มกำลังในการเร่งแซงให้สูงขึ้นนะครับ ส่วน L เนี่ยเป็นเกียร์ต่ำเป็นเกียร์ low นะเวลา ลงเขานะครับต้องการชะลอความเร็วขึ้นเขาต้องการเนินชันๆและต้องการใช้กำลังสูงๆใช้ตัว L ได้นะครับสำหรับเบรกมือของรุ่นนี้แน่นอนนะครับจะมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้ากันแบบนี้เลยใช้งานง่ายๆครับดึงขึ้นปุ๊บเห็นไหมสีแดงขึ้นอันนี้เบรกมือทำงานนะครับไฟเบรกมือที่หน้าปัดก็จะติดด้วยแต่ตามปลดล็อกอันนี้ต้องใช้นิดนึงต้องมีการเหยียบเบรกก่อนนะครับ ฮะแล้วกดลงอันนี้เห็นไหมพอไฟหายไปอันนี้คือการปลดเบรกมือนะ นี่นะครับเล็กนิดนึงนะครับตัวเบรกมือตัวนี้เราสามารถตั้งระบบอัตโนมัติเบรกมือได้ด้วยนะก็คือสมมติเข้าเกียร์ P ถ้าตั้งออโต้ไว้เนี่ยเบรกมือติดเองอัตโนมัติได้ทันทีเลยการตั้งค่าง่ายๆนะครับก็คือการดึงเบรกมือไฟฟ้าค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับจนหน้าปัดขึ้นโชว์นะครับว่าเปิดการใช้งานเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินี่ครับแค่นี้เลยระบบเบรกมือตัวนี้จะติดทันทีเวลาเข้าเกียร์ P นะครับแล้วเหมือนกันถ้าต้องการยกเลิกระบบอัตโนมัติกดลงค้าง ประมาณ ห้า วินาทีเช่นกันนะครับ จนขึ้น off นะครับเปิดปิดการทำงานของเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับอันนี้คือออโต้โฮนี่ออโต้โฮนะครับกดแล้วไฟส้มติดแต่การจะติดแบบนี้ได้นะครับเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง เราต้องมีการคาด belt กันเรียบร้อยแล้วนะครับของทางฝั่งคนขับด้วยนะแล้วก็ฝั่งคนขับก็ควรคาดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็นะครับ ประตูทุกบานต้องปิดสนิทดีนะครับถึงจะขึ้นมาแบบนี้ได้นี่พอใช้ออโต้โฮอันนี้จะง่ายขึ้นเวลารถติดไฟแดงนะครับเราสามารถ เหยียบเบรกโดยเกียร์อยู่ที่เกียร์ D นี่แหละแล้วปล่อยขาได้เลยถ้ารถจอดนิ่งสนิทดีแล้วนะครับเบรกมือจะติดทันที นี่พอเราจะแตะคันเร่งนะครับมันจะปลดล็อกแล้วไปต่อให้อัตโนมัติเองเลยโดยเราไม่ต้องมาเสียเวลามาสลับเกียร์เลยนะครับ แต่ถ้าใครใหม่ๆก็ลองฝึกใช้ก่อนนะ อาจจะยังไม่คล่องในจังหวะแรกนะครับนี่ ต่อไปเรามาดูที่แผงควบคุมด้านหน้ากันบ้างนะครับ จะมีตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ Cruise Control ล็อกความเร็ว รถเรามี Cruise Control ด้วยนะครับเวลาใช้งานแค่ on ปุ๊บหน้าปัดจะขึ้นคำว่า Cruise หน้าปัดไฟเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวล็อกความเร็วนี้สามารถล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป ถึงความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือสมมติเราต้องการล็อกเนาะ on ปุ๊บนะครับ เหยียบให้ความเร็วรถเราจนถึงความเร็วที่ต้องการล็อก เช่น ต้องการล็อกที่ร้อยเนาะ เหยียบให้ถึงร้อยเลยนะครับ พอถึงร้อยปุ๊บ ให้กดปุ่มที่อยู่พวงมาลัยตัวนี้ดึงลงแค่นี้เลย นะครับ แล้วสามารถปล่อยขาออกจากคันเร่งได้เลย รถจะวิ่งที่ความเร็วนะที่เรากดล็อกไว้นะครับ นี่นิ่งๆกันไปเลยนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงนะ ตัวนี้ไม่มีไม่ใช่ระบบความเร็วแปรผัน ฉะนั้นถ้าข้างหน้าวิ่งช้ากว่าเรา เราต้อง cancel นะครับ หรือแตะเบรกนะครับ แล้วขับเองทันทีนะครับ เนาะ แล้วก็ถ้าเราสมมติเรายกเลิกไปแล้วก็คืออย่างที่บอกเนาะ cancel หรือแตะเบรกจะยกเลิกได้นะครับ ถ้าเราต้องการกลับมาความเร็วเดิมที่เรายกเลิกไว้แค่ดันตัวนี้ขึ้นกลับมาเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถกลับมาความเร็วเดิมได้เลย และอย่างหนึ่งระหว่างที่ว่าความเร็วอยู่ สามารถดันนะครับ ปุ่มนี้เพื่อเพิ่มความเร็วหรือดันลบเพื่อลดความเร็วลงได้นะครับ นี่สะดวกสุดๆนะครับ ถ้าไม่ใช้ปิดไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ก้านน้ำฝนกันบ้างนะครับ ก้านน้ำฝนจะมีปุ่มแรเนาะอันนี้คือที่ควบคุมการทำงานของที่ปัดน้ำฝนหลัง ถ้าเราหมุนตัวนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังจะทำงาน ถ้าหมุนอีกทีจะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ตัวนี้อ่าก็คือกดขึ้นกดลงเหมือนปกติเลยนะครับ ถ้ากดลงหนึ่งแกลกอันนี้จะเป็นปัดหน่วงนะครับ ก็คือจะปัดแล้วมีการหยุดนะครับชะลอ ซึ่งสามารถตั้งความเร็วของการหน่วง ขึ้นลงได้ด้วยการนี้นะการที่สามนี้ได้ ถ้าต่อไปจะเป็นปัดช้าและปัดเร็ว ถ้ากดขึ้นก็ปัดทีเดียวเนาะ ถ้าดึงเข้าหาตัวจะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับสำหรับไฟนะครับ นี่ด้านขวาอันนี้ก็เหมือนมาตรฐานทั่วไปเลย จะมี หนึ่ง คือปิดเนาะสองก็คือเปิดไฟหรี่สามก็คืออันนี้คือเปิดไฟต่ำหรือไฟหน้านั่นเอง แล้วก็จะมีที่เปิดไฟตัดหมอกอยู่ข้อที่สามนี้ด้วยนะครับ ถ้าหมุนขึ้น จะมีสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกโชว์ที่หน้าปัดสีเขียวๆด้วยนะครับ ว่าไฟตัดหมอกติดแล้ว จะเปิดไฟตัดหมอกได้ เราต้องมีการเปิดไฟหรี่หรือเปิดไฟหน้าก่อนถึงสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ ถ้าปิดก็แค่หมุนลงแล้วเด้งกลับเท่านั้นเองเนาะ ส่วนไฟสูงดึงเข้าหาตัวได้เลย จะมีสัญลักษณ์ไฟสีฟ้าโชว์ที่หน้าปัดเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือแผงควบคุม อ่าที่อยู่ด้านล่างอีกนิดนึงนะ จะมีตั้งแต่นี้ปุ่มสตาร์ทเนาะไม่มีอะไร อันนี้ก็ที่พับกระจกปรับกระจกนั่นเองนะครับมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ไม่ยากอะไรนะ แล้วก็ข้างล่างจะมีปุ่ม A อ่าอันนี้นะครับ คือรถเราจะมีระบบ Auto Start and Go เนาะก็คือถ้ารถจอดติดไฟแดง รถเราอาจจะดับเองได้นะครับ ถ้าเงื่อนไขครบ ซึ่งเงื่อนไขจะมีเบื้องต้นอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง ก็คือรถต้องจอดนิ่งสนิทนะครับ สอง ประตูทุกบานต้องปิดสนิทนะครับ สาม อุณหภูมิต้องเย็นพอ ถ้า สาม เงื่อนไขนี้ครบ เครื่องเราจะดับอัตโนมัติเองนะครับ เพื่อลดการปล่อยมลภาวะออกสู่อากาศนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ปิดนะ เราสามารถกด A ตัวนี้ off ให้หน้าปัดเราขึ้นคำว่า A off นะครับ ระบบที่บอกเมื่อกี้จะหยุดการทำงานไปนะครับนี่แต่ต้องการให้ดับก็กดเฉยๆเลยนะครับ แค่นี้เองไม่ให้ A off มันหายไปแค่นั้นแหละ ส่วนอีกปุ่มข้างๆกันจะเป็น traction control นะครับ ก็คือใช้อาจจะเป็นระบบที่ช่วยคุมสมดุลรถ ในกรณีรถเราอาจจะมีการเสียสมดุลเวลาเข้าโค้งแรงๆ ระบบนี้จะเข้ามาช่วยควบคุมการทำงานของรถเรานะครับ ไม่ให้รถเราเสียสมดุลง่ายๆนะ แต่ปกติมันเปิดอยู่แล้วล่ะ ให้ปุ่มนั้นไว้ปิด คือถ้าอยากปิดเนี่ยต้องกดปุ่มนั้นค้างประมาณ ห้า วินาที จนหน้าปัดขึ้นคำว่ารูปรถสไลด์รูปนั้นแหละ แล้วขึ้นคำว่า off สีส้มนะครับ ก็จะปิดการทำงานไปนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูค่าหน้าปัดต่างๆกันบ้างนะครับ ค่าก็จะมีตั้งแต่ อันนี้เป็นรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องเนาะอ่าอันนี้น้ำมันใกล้หมดก็จะขึ้นเตือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมินี่อยู่ครึ่งขีดอันนี้ปกตินะ P ตำแหน่งเกียร์ น้ำมันกระพริบอยู่นะครับ อันนี้มาจากโรงงานแล้วก็อุณหภูมิภายนอกอ่าสามสิบแปด องศาข้างนอกร้อนอยู่นะเนี่ย แล้วก็จะมีในส่วนของความเร็ว ตอนไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมี trip A trip B ซึ่งถ้ากด info ไปเรื่อยๆ มันจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะ จะมี trip A trip B อันนี้จะเป็นตัวประเมินว่าน้ำมันที่มีในถัง จะวิ่งได้กี่กิโลโดยประมาณ อันนี้เนื่องจากรถเราน้ำมันจะหมดนะครับ ก็จะไม่ขึ้นโชว์นะ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองจะมีตั้งแต่ลิตรต่อร้อยกิโลกิโลต่อลิตรนะครับไอ้กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งสามารถเปลี่ยนค่าได้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นค่าอื่นๆ เช่น อันนี้เป็นพวกอัตราสิ้นเปลืองแหละ อันนี้เป็นรูปการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ว่า Auto Start and Go ทำงานไปแล้วนานแค่ไหนที่เราขับมา ซึ่งอันนี้รถเรายังไม่ไปไหนเนาะก็ยังไม่มีการทำงาน แล้วก็รูปใบไม้ก็คือการปล่อยค่าเสียหรือระบบ Eco ของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเตือนเช็คระยะให้ด้วยว่ารถถึงระยะต้องเข้าเช็คหรือยังนะครับ ก็อยู่ที่หน้าปัดนี้ทั้งหมดเลยสำหรับพวงมาลัย power ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของพวงมาลัยเองได้ด้วยนะครับ โดยจะมีก้านปรับนะครับอยู่ตรงนี้นะ พอเราดึงลงปุ๊บตัวนี้เห็นไหมเราสามารถปรับได้นะเนี่ยเห็นไหมขึ้นลงได้นะครับสี่ทิศทางเลยนะ ขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงดึงออกได้ด้วยนะครับพอเราได้มุมที่ต้องการอ่าเราปรับประเด็นเราแค่ดันตรงนี้เข้าแบบนี้เลย เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ละนี่นะครับก็สะดวกสบายการขับขี่มากขึ้นนะครับ สำหรับจุดอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของกระจกนะตัวนี้ก็มีกระจกออโต้จะมีฝั่งคนขับนะออโต้ได้แล้วก็ปุ่มล็อกรถนะครับก็จะมีเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับจะอยู่ใกล้ๆคันเร่งนะครับอยู่ผนังด้านข้างนะครับเราแค่ดึงเข้าหาตัวนี่ก็จะเปิดฝากระโปรงหน้าได้สำหรับถังน้ำมันนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็ดึงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับนี่ซึ่งน้ำมันของรุ่นนี้ต้องบอกว่ารองรับได้ทั้งตั้งแต่ อี ยี่สิบ นะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ได้แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ได้ด้วยนะครับ สำหรับที่นั่งแถวหลังนะครับก็จะมีพัดลมหลังคาซึ่งตัวนี้สามารถปรับได้นะนี่ปรับเองตรงนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับต่อให้ไม่มีคนนั่งด้านหลังก็แนะนำให้เปิดแอร์ทิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อกันไม่ให้มันเกิดกลิ่นอับของแอร์นะครับก็ควรเปิดทิ้งไว้บ้างนะครับแล้วก็นี่สำหรับด้านหลังก็จะมีที่เสียบชาร์จด้วย ของคนนั่งหลังเลยนะมีทั้งของเป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C นะครับใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังที่เป็น heat guard ด้วยนะครับสะท้อนความร้อนหรือกระจายความร้อนได้ดีกว่าหนังปกติและสามารถสไลด์ได้ด้วย นี่ครับสไลด์เลื่อนหน้าถอยหลังได้ ทั้งสองฟากเลยนะ สี่สิบ หกสิบเนี่ยได้ทั้งสองฟากเลยนะครับ แล้วตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะครับ สำหรับการพับนะครับเอาโยกตัว นี่เบาะตรงเอวตรงนี้นะครับแล้วดึงขึ้นได้เลยนะ เนี่ยเราก็สามารถขึ้นไปนั่งด้านหลังได้เลยนะครับ นี่ที่นั่งด้านหลังก็จะมี ได้สะดวกสบายและที่นั่งด้านหลังก็สามารถพับได้เช่นกันนะครับ สำหรับการพับเบาะด้านหลังนะครับจะมีเชือกดึงอยู่ตรงนี้นะครับตรงบ่าดึงแล้วก็พับลงไปได้เลย เนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับ เนี่ยพอพับแล้วถ้าเบาะตัวนี้พับด้วยเนี่ยก็คือพื้นที่การวางของนี่จะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ ยังมีที่เก็บของตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินทั้งตัวน้ำยาปะยาง นะครับในกรณีที่โดนพวกเป็นตะปูตำหรือไม้เสียบพวกชิ้นตำหน้านี้ใช้ได้ มีปั๊มลมไฟฟ้าด้วยนะครับไว้เติมลมทั่วไปก็ใช้ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีแม่แรงนะครับ ที่เก็บอยู่ด้านข้างตัวนี้ นะครับแม่แรงตัวช่วยถอดยางนะครับมีให้นะครับ แล้วก็ยังมีที่ชาร์จแบตด้านหลัง อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับนี่เบลนี่เราบอกเลยว่ามีทุกที่นั่งให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับสะดวกสบายสุดๆและที่เก็บของอีกจุดหนึ่งนะครับนี่คลาสสิกไม่แพ้ใครก็คือที่เก็บรองเท้าใต้เบาะที่นั่งฝั่งข้างคนขับนะครับที่แม็กซิมัมรับน้ำหนักได้ถึงสองกิโลกรัมเลยด้วยนะครับ เนี่ยนอกจากนั้นที่เก็บของก็ยังมีลิ้นชักตัวนี้ซึ่งลิ้นชักนี้พิเศษตรงที่ จะมีช่องสำหรับวางของแล้วล็อกตรงนี้จะไว้กันหล่นได้ด้วยนะครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เราก็ดูแลไม่ยากนะครับ ก็ดูจากพวกฝาขาวๆพวกนี้ได้ก่อนเลยนะครับ เช่นที่ฉีดน้ำกระจกหน้านี้นะ ก็เปิดแล้วก็เติมน้ำเปล่าเองได้นะครับ ถ้าน้ำหมดนะ ส่วนตัวนี้คือน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกจะมีขีด max และขีด min นะครับ ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ถ้ามาจากโรงงานจะเติม max มาแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีนะจริงๆ ซึ่งสามารถดึงขึ้นมาเช็คได้ด้วยนะครับ จะมีรูเช็คอยู่นะ อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่าง เท่านั้นเอง ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น coolant ซึ่งอันนี้จะลึกนิดนึงเพราะมันจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอยู่ข้างล่างลึกเลย มันจะมีขีด F และ L อยู่นะครับ ไว้เช็คระดับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แบตเตอรี่จะเป็นแบบน้ำ นี่ก็คอยเช็คน้ำกลั่นด้วยนะครับนี่แบตน้ำก็จะดูแลรักษาง่ายหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วถ้าหมดสภาพแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นแบบกึ่งหรือแบบแห้ง อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของการใช้งานกุญแจนะครับสำหรับกุญแจอัจฉริยะตัวนี้นะครับ มันมีวิธีใช้งานหนึ่งก็คือ วิธีการเข้าเกียร์ว่างหลังจากดับเครื่องแล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับ การดับเครื่องเราต้องเกียร์ไว้ตำแหน่ง P เนี้ยถึงจะดับได้สนิทนะ แต่พออยู่ P ปุ๊บเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้เห็นไหม เราก็ต้องปลดกุญแจของมันนะครับ ซึ่งมีสลักตรงกลางนี้นะ ดึงออกมาเห็นไหมจะได้กุญแจตัวนี้ออกมาเนาะ แล้วนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วกดนิดนึง กดเฉยๆนะครับ ไม่ต้องแทงจนทะลุนะ แล้วมันจะเลื่อนเกียร์ได้ นี่เข้า N แบบนี้เลย แค่นี้ครับวิธีเข้าเกียร์ว่างง่ายมากๆเลยนะครับ และแน่นอนกุญแจตัวนี้นะครับ นอกจากทำแบบนี้ได้แล้ว สามารถใช้ไขเปิดประตูได้ด้วยในกรณีที่กุญแจอัจฉริยะถ่านอ่อนหรือถ่านหมดจนแบบยิงรีโมทไม่ติดแล้วอ่ะ ใช้ตัวนี้ไขเปิดประตูได้นะครับ และพอเข้ามาในรถแล้ว การสตาร์ทรถด้วยกุญแจที่ถ่านอ่อนหรือถ่านหมดก็คือ การเอากุญแจอัจฉริยะทาบไปที่ปุ่มสตาร์ทแล้วจิ้มเอาเลยนะครับนี่แค่นี้เลยนะ ก็สามารถสตาร์ทได้ถึงแม้กุญแจตัวนี้จะถ่านอ่อนหรือถ่านหมดไปแล้วก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เราก็ต้องกุญแจตัวนี้ไปเปลี่ยนถ่านที่ศูนย์นะครับ ที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ หรือตามร้านกุญแจก็ได้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะตามร้านกุญแจเพราะในตัวกุญแจนี้มันจะมีชิป immobilizer อยู่ ถ้าชิปตัวนั้นกระเด็นหลุดหายไป ทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วดอกหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกเลยด้วยนะครับ การใช้งานของ Xpander GT ครับครบถ้วนตามนี้เลย ถ้าใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ